Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะ ช่วงหลังตุลาคม สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม ความรักคนโสด คนมีคู่ คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนทั้งหลายนะคะ ชาวราศีพิจิก ปักหลังตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น ไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ ชาวราศีพิจิกทั้งหลายอ่ะ มาถึงสถานการณ์แรกก่อนเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอเป็นคนโสดก่อนเลยละกันเนาะ คนโสดทั้งหลายชาวราศีพิจิกให้ขอดูพลังงานหลักพลังงานรวมหน่อยซิว่าช่วงหลังตุลาคมนี้เนี่ยคุณจะเป็นอย่างไรบ้างชาวราศีพิจิก นะคะ คนโสดสี่ไม้เท้า อืม สองถ้วยค่ะ ดูช่วงนี้แอบใจร้อนอยู่หลายๆเรื่องอยู่เหมือนกันนะ มีคนเข้ามาบ้างแล้วแหละนะคะ อัศวินถือดาบ แต่ว่ายังรู้สึกว่ามันยังไม่ถูกใจคุณสักเท่าไหร่ ตอนนี้โฟกัสอยู่ที่ครอบครัว โฟกัสอยู่ที่เพื่อนฝูง โฟกัสอยู่ในเรื่องของการงาน แล้วก็ความรู้สึกของตัวเองที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะ ช่วงนี้จริงๆเลยจะบอกว่าชาวราศีพิจิกมีเสน่ห์มากๆนะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ดูคุณยังมุ่งมั่นแล้วก็เน้นไปในเรื่องของความมั่นคง หรือการงานอยู่ใครหลายๆคนในที่นี้นะคะ ชาวราศีพิจิกก็กำลังแข่งขันหรือว่ากำลังต่อสู้กำลังสอบกำลังอยากที่จะเลื่อนขั้นรอวันที่มันมีความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะ อยู่ในช่วงของการ โปรเจกต์หรือว่าอยู่ในช่วงของการโปรโมทโทษทีค่ะโปรโมทตัวเองในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ตอนนี้เลยไม่ได้ที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เนาะให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นที่หนึ่งเลย ตอนนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อะไรเข้ามาในตอนนี้คุณคว้าได้คว้าหมด หลายๆอย่างในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยเลยไม่ได้อยากจะไปโฟกัสในเรื่องราวของความรักมากนักนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่มีคนเข้ามาเยอะมากๆ พูดคุยกับคนค่อนข้างที่จะเยอะ ไปไหนมาไหนค่อนข้างที่จะบ่อยเดี๋ยวมีงานเลี้ยงเดี๋ยวมีงานสังสรรค์อะไรค่อนข้างที่จะเยอะ คุณเองเลยรู้สึกว่ายังไม่อยากจะมีใครในตอนนี้ เพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาในชีวิตตอนนี้เนี่ย คุณเองจะต้องไม่มีเวลาให้กับเพื่อนฝูง ให้กับการทำงาน หรือว่าให้กับตัวเอง ให้กับครอบครัวมากกว่านี้นะคะ บอกได้เลยว่ามันยังไม่มีใครเข้ามาในช่วงนี้นะ ชาวราศีพิจิกคนโสด ความรักของคุณมันยังไม่ค่อยที่จะโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ ยังเป็นช่วงที่อยากจะไปศึกษา หรือว่าไปเรียนรู้ช่วงที่อยากจะอยู่กับตัวของตัวเองอยู่ค้นหาตัวเองอยู่ในช่วงนี้บางคนก็อาจจะอ่านหนังสือหรือว่าเปิดฟังเพลงอะไรที่มันแบบย้อมใจตัวเอง เพราะรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันมันเหงาแหละ อยากมีใครบางวันเท่านั้น แต่พอจะมีใครสักคนเข้ามาในหัวใจคุณจริงๆอ่ะ คุณก็เริ่มรู้สึกว่าไม่พร้อม แล้วก็ไม่อยากจะมีใครเลย ตอนนี้มีแต่เป็นที่ปรึกษากับคนอื่นนะคะ เพื่อนฝูงคนรอบข้างคนรักเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีวนๆกลับเข้ามาบ้าง ให้คุณได้ พูดให้คุณได้แบบบอกให้คุณได้เล่าให้คุณได้พูดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะวันนี้นะบอกเลยว่าชาวโสดราศีพิจิกความรักไม่ค่อยโดดเด่นเอาซะเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่อยากจะให้คำปรึกษาคนอื่นมากกว่าในช่วงนี้เออนะเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้อยากจะมีใครรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความรักรู้สึกไม่อยากจะมีใครทั้งนั้นตอนนี้มีความสุขกับการงานมีความสุขกับความมั่นคงมีความสุขกับการให้เวลากับเพื่อนฝูงให้เวลากับครอบครัวให้เวลากับตัวเองแล้วก็อยากจะเจียดเวลาไปทำบุญหรือว่าเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมศึกษาอะไรเพิ่มเติมช่วงนี้เหงาๆก็อยากจะเปิดแค่ฟัง YouTube เปิดฟังเพลงคนเดียวก็หายเหงาแล้วก็หายเบื่อแล้วแล้วก็ไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครในตอนนี้ รู้สึกเบื่อหน่ายในความรักเพราะตัวคุณเองในช่วงปักหลังตุลาคมเนี้ย ค่อนข้างที่จะโฟกัสงานมากๆนะคะงานเร่งทุกอย่างเร่งไปหมดความมั่นคงเร่งคนที่เข้ามาเข้ามาจีบเข้ามาเรียนรู้คุณคุณก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับความที่มันไม่ชัดเจนอะไรสักทีแล้วก็มองดูแล้วว่ามันคงจะไม่มีทางที่จะชัดเจนได้คุณก็เลือกที่จะ ปฏิเสธ นะคะหยุดความสัมพันธ์ยุติความสัมพันธ์มันจะได้ไม่ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่คาราคาซังความรักที่ไม่ชัดเจนรักหรือไม่รักกันแน่อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ตัดสินใจที่จะจบๆไปเลยอารมณ์ประมาณนี้สำหรับคนโสดกับคนที่มาคุยถ้าคุณมองว่ามันอนาคตไปได้ไม่ไกลแน่ๆหรือว่า เราเข้ากันไม่ได้แน่ๆคุยกันคนละเรื่องอยู่คุณก็พร้อมที่จะตัดทันทีอารมณ์ประมาณนี้นะชาวโสดทั้งหลายราศีพิจิกปักหลังตุลาคมนี้มุ่งแต่กับเรื่องงานมุ่งกับความสำเร็จมุ่งกับ หัวใจตัวเองอยู่นะคะเหงาก็เยียวยาใจตัวเองอารมณ์ประมาณนี้ไม่ได้อยากจะมีใครไม่อยากจะมีใครเข้ามาช่วงนี้เบื่อมากๆเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ขออยู่กับตัวเองก่อนนะคะอยากไปทำบุญอยากไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนี้นะคะคนโสด มาถึงคนมีคู่นะคะขอดูพลังงานหลักพลังงานรวมหน่อยสิความรักของคนมีคู่ชาวราศีพิจิกเนี่ยปักหลังตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะสถานการณ์ช่วงนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยคนมีคู่ทั้งหลาย นะคะ ราชาถือดาบดูมีเหตุผลมากขึ้นนะช่วงนี้ เจ็ดถ้วยนะคะ The World เจ็ดถ้วยอีกแล้วนะความรู้สึกของคุณในช่วงนี้ขึ้นขึ้นลงลงซะเหลือเกินชาวราศีพิจิกบางทีก็แอบงอนแอบน้อยใจคนเดียวแล้วก็ไม่ยอมพูดไม่ยอมจาเหมือนกันนะบางทีมีเหตุผลอะไรบางอย่างอยู่ในใจหรืออยากจะพยายามเถียงคนรักหรือคิดเหตุผลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นคนรักทำให้เรารู้สึกไม่โอเคทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจบางทีมันก็มีแบบโจทย์อยู่ในใจหรือว่ามีคำถามอยู่ในใจแต่เลือกที่จะไม่ถามนะอารมณ์กับ ความรู้สึกที่แสดงออกมานะคะ ภายในกับภายนอกเนี่ยปากไม่ตรงกับใจนะในช่วงนี้ ตูช่วงนี้คุณเองรู้สึกว่าเบื่อมากๆเลยกับคนรักนะคะ ใครที่คุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาด้วยเนี่ยหรือว่ามีแฟนที่เป็นชาวต่างชาติ คนละวัฒนธรรมกันอารมณ์ประมาณเนี้ยคุณเริ่มมีอาการแบบเริ่มน้อยอกน้อยใจค่อนข้างเยอะนะคะ ยิ่งใครอยู่ไกลกันหรือว่าอยู่ด้วยกันแต่ว่าต้องต่างถิ่นต่างฐานต่างแดนเกิดไปอะไรอย่างเงี้ยมีอาการแบบเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ อยากจะเดินทางออก อยากจะหนี อยากจะกลับบ้าน ไม่อยากจะคุยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ อยากจะ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ประชดด้วยการไปคุยกับคนอื่น อารมณ์น้อยอกน้อยใจเยอะนะ แต่ว่าปากไม่ตรงกับใจเอาซะเลย ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ถ้าคนรักของคุณเนี่ย เขาถามอะไรคุณหรือว่าพยายามคุยพยายามอยากจะสื่อสารให้คุณเข้าใจในบางเรื่องในบางมุม คุณก็บางครั้งนะคะ ก็งอนนะ น้อยอกน้อยใจเมินเฉยในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยหน่อยนะ บางทีมีความรู้สึกว่าหลายๆอย่างอ่ะมันเอ๊ะมันเข้ากันได้ไหมหรือมันเข้ากันไม่ได้กันแน่นะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง บางทีคุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะตัวเราโสดอยู่หรือเปล่าทำไมเหมือนกับสิ่งเนี้ยคุณควรที่จะต้องเข้าใจเราแต่กลับไปกลับกลายเป็นว่าเรากลายเป็นต้องเข้าใจตัวเองหรือว่าต้องปลอบใจตัวเองไม่เข้าใจกันและกัน มีอาการน้อยอกน้อยใจบ่อย บางทีอยากจะเลิกเหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคนรักนะ อารมณ์แบบน้อยอกน้อยใจอยากจะเลิกค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วก็ไม่ค่อยง้อกัน ไม่ค่อยที่จะแคร์ความรู้สึกกันสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ อยากจะไปไหนมาไหนหรืออยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย คนรักก็เริ่มไม่อยากจะพูดกับเรา หรือว่าคุณเองก็เริ่มที่จะไม่อยากจะบอกกับคนรักและเริ่มให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นหลัก อยากจะไปไหนมาไหนก็ไม่อยากจะบอกและ หรืออยากจะทำอะไรหายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้คาดเดาความรู้สึกค่อนข้างยาก อารมณ์เราก็ขึ้นขึ้นลงลงหน่อย แล้วก็มีอาการน้อยอกน้อยใจบางทีคนรักพูดอะไรตรงๆ หรือว่าพูดอะไรที่ให้เราต้องคิดหรือต้องตัดสินใจ มันก็ กลายเป็นว่าอารมณ์น้อยอกน้อยใจคนรักค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงนี้ต้องต้องบอกเลยนะว่าความรักของคุณในช่วงนี้มันดีมากๆนะคะ ชาวราศีพิจิก ความรักของคุณในช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะดีมากๆ คนรักเนี่ยเอาใจใส่คุณเยอะอยู่พอสมควร แต่กลายเป็นว่าอาจจะเป็นเพราะเราเองเป็นช่วงที่รู้สึกแบบเหนื่อยๆกับหลายๆเรื่องมานะคะ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับบุคคลรอบข้าง เหนื่อยกับครอบครัว เหนื่อยกับสังคมต่างๆมา แล้วก็เป็นช่วงที่คนรักก็เหมือนกับมากวนใจ มากวนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย มาชอบแบบถามนู่นถามนี่อะไรเยอะกับเรื่องที่ไม่น่าถามกับสิ่งที่ไม่ควรจะถาม มันก็เกิดอาการน้อยอกน้อยใจเกิดขึ้น แต่จริงๆนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยใครมี plan ที่จะเดินทางไปไหนมาไหนร่วมกันนะ มี plan ที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดไปพักผ่อนไป holiday หรือว่าไป พักร้อนอะไรด้วยกัน ช่วงนี้มีเกณฑ์นะคะ จากเดิมที่คุยคุยกันมาไม่ได้ไปสักที ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ไป ปัญหาเดิมๆก็นะคะ พยายามขุดขึ้นมาคุย อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่แบบพยายามขุด พยายามประชดประชันกันในเรื่องราวเก่าๆ ในเรื่องราวเดิมๆก็ยังคงจะมีอยู่ แต่มองในภาพรวมว่าคนรักนะคะ ที่มีต่อคุณในชาวราศีพิจิก ปักหลังพฤศจิเอ่อปักหลังตุลาคมนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเอาใจใส่คุณเป็นพิเศษนะ ตามใจมากๆอะไรที่ไม่เคยทำให้ก็ทำให้ เราก็จะมีอาการน้อยงอแงนิดนึงทำให้คุณน้อยอกน้อยใจนะคะ ช่วงนี้อาจจะแบบ สงครามเงียบกันเยอะหน่อย งอแงงอนกันบ่อยหน่อย แต่ว่าไม่ได้มีเหตุการณ์ที่จะต้องมาทะเลาะกัน เรื่องของความมั่นคง เรื่องของอะไรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้มีอะไรมาขัดแย้งกันมาก ใครที่อยู่ไกลกัน ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางมาหากัน นัดเป็นนัดสัญญาเป็นสัญญานะคะ ในช่วงนี้เนาะ ชาวราศีพิจิกของคนมีคู่ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ มาต่อที่ความรักที่ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่า เออ ความรักที่ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรบ้างคะ เจ็ดเหรียญ ความรักที่ไม่ชัดเจนยังเป็นการถามอยู่ตลอดเลย ถามตัวเองอยู่ตลอดเลยนะคะ พลังงานหลักของคุณบอกแบบนั้นว่า คุณยังต้องถามตัวเอง คุณยังอยู่กับตัวเองอยู่ บางทีก็อยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์ บางทีก็อยากจะอยู่ในตรงนี้ พอจะไปก็รู้สึกเสียดายความรู้สึกดีๆ ที่ยังค้างคากันอยู่ แล้วก็มาทบทวนดูแล้ว เราก็ยังรอไหว นะ บางทีต่างฝ่ายต่างก็ไม่กล้าที่จะบอกความในใจของกันและกัน ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังคาราคาซัง เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกำลังกลัวการเริ่มต้น อีกฝ่ายหนึ่งก็กลัวที่จะเปิดใจเหมือนกัน ยังคุยกันไม่ค่อยที่จะลงตัวสักเท่าไหร่นะคะ การเจรจาของคุณไม่ค่อยที่จะเป็นผลสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะ ชาวราศีพิจิก อะไรที่มีอยู่ในใจคุณยังแบบ ไม่กล้าที่จะบอกให้กับคนที่คุณกำลังดูใจได้รู้ว่าจริงๆแล้วคุณคิดอะไรอยู่ในใจ บางทีก็อาจจะเป็นความเกรงใจในหลายๆเรื่องที่เรายังไม่กล้าที่จะให้เขา มาโฟกัสกับตัวเรา บางทีเราก็น้อยอกน้อยใจเหมือนกันกับสิ่งที่เรารู้สึกในใจ แต่ก็ไม่กล้าที่จะบอก พยายามที่จะเข้มแข็งให้อีกฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าเราโอเคกับความสัมพันธ์นะ เราโอเคกับความรักในครั้งนี้นะ เรารู้สึกดีกับการที่จะไปต่อ นะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนก็ต้องบอกแหละว่าช่วงนี้มันยังไม่ชัดเจนเลยอะชาวราศีพิจิก เกิดอะไรขึ้นเอ่ย เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา คุณกำลังคุยกับคนที่มีคนเข้าหาเยอะไหม คุณกำลังคุยกับคนที่เขาเข้าใจกับคนได้ในทุกๆรูปแบบ เข้าใจกับใครได้ทุกๆคน คนเข้าหาเยอะ แล้วก็เป็นคนที่แอบเจ้าชู้อยู่พอสมควรนะคะ ไม่ได้ถึงกับเจ้าชู้ที่จะโปรยเสน่ห์ไปเรื่อย แต่ก็คือเป็นคนที่เข้ากับสังคมได้ง่ายๆไปในกลุ่มไหนก็เข้าได้ เป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรเยอะ คิดแต่ในเรื่องบวกๆ คิดแต่เรื่องบวกๆ มันเลยทำให้บางที คุณน้อยอกน้อยใจกับการที่จะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังไม่ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ต่างฝ่ายต่างยังโฟกัสในความรู้สึกของตัวเองอยู่เนาะ ต่างฝ่ายต่างยังโฟกัสกับความสำคัญกับตัวเองอยู่ นะคะ ต่างฝ่ายยังโฟกัสกับความรู้สึกของตัวเองอยู่ ยังไม่มั่นใจว่าจะมอบหัวใจดวงนี้จะมอบความรู้สึกดวงนี้ให้กันและกันดีไหม เพราะว่าคุณเองหรือว่าตัวคนที่คุณกำลังคุยหรือว่าดูใจอยู่เองอ่ะ เขาก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่จะต้องทำ ยังคิดเยอะ ยังกลัวการผิดหวังอยู่ เราก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับเราในตอนนี้ ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหม จริงใจกับคุณไหม เขารู้สึกดีนะ เขารู้สึกดี เขารู้สึกจริงใจ อยากจะ เรียนรู้ อยากจะเริ่มต้น อยากจะมอบหัวใจให้ อยากจะสานสัมพันธ์ อยากจะพัฒนาแหละนะคะ หนึ่งเหรียญเป็นการอยากพัฒนาความรู้สึก อยากไปต่อกับความสัมพันธ์ ยังไม่ได้อยากที่จะหยุดให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า ในช่วงนี้เราเองก็ยังไม่มั่นใจในความรู้สึกตัวเราด้วยอยู่เหมือนกัน ในหลายๆเรื่อง ในหลายๆความรู้สึก บางทีคุณก็กลัวการตัดสินใจ กลัวในความเป็นจริง กลัวว่า เออ ถ้าคุณเลือกคนคนนี้จริงๆแล้วเนี่ย ในหลายๆเรื่องมันถ้ามันเข้ากันไม่ได้ในมุมเนี้ยหลายๆคนไทยมองว่าชาวราศีพิจิกกับคนที่คุณกำลังคุยอยู่ในความรู้สึกดีก็มีแต่ในความรู้สึกบางมุมที่เราคิดว่ามันเข้ากันไม่ได้มันยังมันยังไม่ใช่อ่ะคุณเองยังชั่งน้ำหนักกับความมั่นใจตรงนี้อยู่และยังมั่นใจว่าตัวคุณเองอ่ะนะคะเก้าถ้วยหมายความว่าเราก็ยังมั่นใจว่าเราพยายามที่จะไปต่อได้ด้วยตัวของเราเองหรือยังมั่นใจว่ายังมีคนเข้ามาหาคุณได้ที่ไม่ใช่คนคนนี้ก็เป็นไปได้นะคะความไม่มั่นใจในตัวเนี้ยไฮมองว่ามันเป็นทั้งของคุณและของตัว คนที่คุณกำลังคุยอยู่ในชาวราศีพิจิก เพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์ที่จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปได้แต่อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนถึงขั้นที่จะเป็นแฟนหรือว่าได้แต่งงานกันแต่เราสองคนก็ยังไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะเงียบหายจากกันไปก็ยังคุยกันแบบเนี้ยนะคะยังคุยกันแบบนี้ยังคุยแบบเผื่อใจยังคุยแบบระมัดระวังหัวใจตัวเองอยู่เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเราเองเนี่ยต้องมาเสียใจกับคนคนนี้เขาเองก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนนะคะมันยังมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปต่อแบบเนี้ยในในความสัมพันธ์ที่คาราคาซังแต่ก็ไม่ได้หายจากกันไปไหนแล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้กันและกันมากขึ้นในทุกๆวันอารมณ์ประมาณนี้นะคะชาวราศีพิจิก เนาะ เออ เสียงวอนะคะ เออ ยังไงก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ชอบในการอ่านไพ่ยังไงของไฮกดไลค์นะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วกันเนาะ ทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกท่าน ขอบคุณค่ะ ชาวราศีพิจิก ขอบคุณค่ะ